สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำโหมดต่างๆของ Nikon D สามพันสี่ร้อย นะครับ เป็นแนะนำโหมดเบื้องต้น แล้วก็พอรู้ว่ามีใช้อะไรได้บ้าง ก็ผมเพิ่งทดลองใช้มาได้ไม่กี่วันเอง ก็จะพยายามแนะนำเท่าที่จะแนะนำได้ครับ แนะนำเลยครับผม โหมดแรกคือเป็นโหมด Effect อ่ะ อันนี้ผิด เป็นโหมดไกด์ครับ โหมดไกด์คือเมื่อเปิดปุ๊บ มันจะขึ้นหน้าเมนูอย่างนี้ครับ เป็นโหมดไกด์ เป็นโหมดง่ายๆ การเข้าไปใช้ setting ง่ายๆครับ เป็นโหมดการถ่ายภาพเป็นอย่างง่ายดายอย่างนี้ ซึ่งสามารถเลือกได้ โหมดนี้จะจะถูกย่อมาจากที่อยู่เมนู auto ครับ แล้วก็โหมดขั้นสูง พวกนี้ก็จะอยู่ในโหมด เอฟเฟกต์ ครับ โหมดนี้ก็ดูภาพที่เราถ่ายไว้ โหมดนี้คือ Reset Clean Touch เป็นโหมดที่ว่าตัดต่อภาพครับ เป็นเฉพาะส่วนที่ต้องการ เป็นตัวนี้สามารถตัดต่อภาพได้ด้วย โหมดนี้คือการตั้งค่า เป็นโหมดที่ว่าเอาการตั้งค่าโดยหลักๆเอามาตั้ง ทั้งเลือกคุณภาพ ขนาดภาพ แล้วเวลาปิดตั้งเวลาปิดกล้องอัตโนมัติ เวลา การตั้งค่าแสดงผลเสียง และอื่นๆครับ ซึ่งใครซื้อมาก็ศึกษาตามคู่มือได้เลยครับผม อันนี้เป็นการแนะนำโหมดเบื้องต้น โหมดต่อไปคือ โหมด auto ก็เป็นโหมดเดียวที่อยู่กันในนี้ครับ เป็นโหมดง่าย แต่มันจะอยู่ในนี้ พอโหมดนี้ปุ๊บ มันจะสามารถเซตค่าเป็น auto ทุกอย่าง จะวัดแสงในภาพที่เราถ่าย ถ้าอยู่ในที่มืด มันจะเด้งไปใช้แฟลชแทน ถ้าอยู่ในที่สว่างจ้า มันจะเลือกโหมดในต่างๆ ที่มีในโหมดในโหมดง่ายของโหมดไกด์ครับ โหมดต่อไปคือ โหมดห้ามใช้แฟลช ห้ามใช้แฟลชจากตัวเครื่องนะครับ เป็นโหมดนี้จะโหมดคล้ายๆเดียวกับ auto แต่จะตัดเรื่องแฟลชไปอย่างเดียว จะถ่ายได้ง่ายขึ้นโดยไม่มีการใช้แฟลชรบกวนในสถานที่ก็ห้ามใช้แฟลชนะครับ เป็นโหมดที่แนะนำว่าเป็นสถานที่ห้ามใช้แสงในการดูภาพต่างๆอะไรพวกนี้ หรือเป็นเทศกาลห้ามมีไฟอะไรประมาณนี้ครับ เป็นโหมดที่แนะนำดีมาก หรือห้องสมุดอย่างเงี้ยก็ใช้ได้ดีครับ โหมดต่อไปคือเป็นโหมดบุคคลครับ บุคคลนี้คือสามารถถ่ายเก็บรายละเอียดใบหน้าของคนนั้นๆได้ชัดเจนขึ้น นุ่มนวลขึ้น สีสีเป็นอิ่มตัวมากขึ้น ดูสมจริงมากขึ้นครับ เป็นภาพที่ถ่ายเก็บละเอียดตรงใบหน้าบุคคล ดูให้สวยงามมากขึ้นครับผม โหมดต่อไปคือเป็นโหมดทิววิวครับ เอ่อ โหมดทิวทัศน์ โทษทีครับ โหมดทิวทัศน์ เป็นโหมดการใช้ในการแจ้งครับ ตัวนี้จะไม่สามารถใช้แฟลชได้เลย แต่ใช้เฉพาะโหมดนี้กลางแจ้งเฉพาะเพื่อเก็บความสีสดใสในสภาวะกลางวันให้มันดูสมจริงมาก อ่า เป็นวิวที่ดูถ่ายเก็บรายละเอียดได้สีคมเข้มที่สุดครับ โหมดต่อไปคือโหมดเด็กครับ เป็นการเก็บรายละเอียดของพวกเสื้อผ้า เนื้อตามองค์ประกอบของบุคคลนั้นๆครับ ทำให้ดูมีความเป็นละเอียดมากขึ้น แล้วก็สีสดมากขึ้น โหมดต่อไปครับ เป็นโหมดกีฬาครับ โหมดกีฬานี้จะเป็นการใช้ชัตเตอร์ไว สามารถถ่ายรถ ถ่ายคนวิ่ง ถ่ายสัตว์วิ่งได้ ทุกสภาวะเลย แต่ตัวนี้จะโดนตัดเรื่องแฟลชออกไปครับ ไม่สามารถใช้ได้ และโหมดนี้แนะนำในการถ่ายกลางแจ้งอย่างเดียว กลางคืนขอไม่แนะนำว่าไม่ค่อยดีครับ โหมดต่อไปคือโหมดถ่ายภาพระยะใกล้ครับ หรือโหมดมาโคร ถ้าผมเข้าใจถูกนะครับ เป็นโหมดนี้ เป็นโหมดการถ่ายภาพใกล้ระยะที่อยู่ประมาณ เอ่อ สิบ เซนราวๆนั้นครับ ถ้าลองกะดู และสามารถใช้คู่กับเลนส์ฟิกได้ครับ เลนส์ฟิกขนาดรูรับแสงมัน หนึ่งจุดแปด ครับ จะได้ดีมากเลย ก็ถ่ายคู่กับโหมดนี้ ภาพจะคมกริบมากเลยครับ ถ้าใช้โหมดนี้กับเปลี่ยนเลนส์ฟิก อันนี้เป็นโหมดถ่ายบุคคลกลางคืน เพื่อให้เห็นว่าบุคคลกลางคืนนั้นเห็นชัดเจนมากขึ้น โหมดนี้จะใช้แฟลชในการช่วยถ่ายให้เห็นชัดเจนมากขึ้น แต่ก็จะข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือจะทำให้หน้าบุคคลนั้นสว่างมาก ก็ต้องคอยดูการใช้แฟลชที่มันเหมาะสมก็เพียงพอครับ โหมดต่อไปคือ เป็นโหมดของขั้นสูงครับ แต่มันจะอยู่ในนิ้วมือตรงนี้ที่เราจะปรับ เมื่อเราหมุนปุ๊บ มันจะเป็นการเลื่อนเมนูครับ นี่ครับ หมุนตรงนี้โป้งผมเนี่ยครับ ปุ๊บ ตัวนี้จะเป็นฟังก์ชันในการใช้ร่วมกับทำถ่ายภาพวิดีโอด้วยครับ มันจะทำได้ดีขึ้นในการใช้โหมดนี้ครับ เอฟเฟกต์ของกล้องของเล่น แปลงเป็นภาพวาดภาพ เป็นสีฉูดฉาด พวกนี้สามารถใช้ร่วมฟังก์ชันการถ่ายวิดีโอได้ด้วยครับ แล้วก็รวมการถ่ายภาพได้ อันนี้ถ้าใครซื้อมาก็ศึกษาเพิ่มเติมในคู่มือนะครับ เพราะมันผมไปอ่านดูแล้วมันละเอียดมากจริง แนะนำว่าเมนูนี้แนะนำมานี่เยอะมาก ผมแทบจะอธิบายไม่ไหว ผมก็ไม่รู้จะใช้โหมดนี้หรือเปล่า แต่ผมติดใจโหมดอื่นซะมากกว่านะครับ โอเค โหมดต่อไปคือเป็นโหมด M ครับ โหมดนี้สาเป็นโหมดที่เราต้องปรับแต่งเอง ปรับแต่งรูแสงเอง ปรับแต่ง ชัตเตอร์เองครับผม เพื่ออันนี้เป็นโหมดสำหรับคนมือโปรแล้วสามารถใช้คล่องแล้ว เป็นโหมดที่ว่าถ้าคนเซียนแล้วสามารถก็ใช้โหมดนี้ได้เลยครับ เขาถ่ายว่ามีความสามารถลูกเล่นเยอะๆมากกว่า แล้วก็ได้ดีกว่าถ้าคนชำนาญในใช้โหมดนี้นะครับผม โหมดต่อไปครับ เป็นโหมดตัว A โหมดตัว A นี้คือเป็น เป็นโหมดของเป็นปรับรูรับแสงครับ ใช้เพื่อทำให้พื้นหลังเบลอหรือให้ทั้งพื้นหน้าและพื้นหลังอยู่ในระยะโฟกัส ผู้ใช้รูรับแสงเองของกล้องจะต้องเลือกความไวชัตเตอร์เพื่อให้ได้ผลที่ดีที่สุดครับ เป็นโหมดที่ว่าไว้ปรับให้ อันนี้มันเป็นช่วยปรับในการรูรับแสงออโต้อีกทีหนึ่ง แล้วก็สามารถถ่ายด้วย และสามารถปรับตั้งค่าเองได้อยู่ที่ตอนนี้ครับ ซึ่งฟังก์ชันนี้ผมยังศึกษาอยู่ว่าจะเล่นเป็นหรือเปล่า <laughs> ก็กำลังเล่นดูอยู่นะครับ แนะนำโหมดต่อไปครับ โหมดตัว S โหมดตัว S เป็นโหมดการปรับชัตเตอร์เองครับ ใช้เพื่อหยุดหรือเบลอภาพเคลื่อนไหว ผู้ใช้จะเลือกความไวชัตเตอร์กล้องหรือรูปแบบรูรับแสงแสงเพื่อให้ได้ผลที่ดีที่สุด โหมดนี้สามารถปรับการชัตเตอร์เองด้วยด้วยมือตัวเอง อยู่อยู่ที่ว่าเป็นโหมดอยู่ตรงนี้มือครับ ปรับแล้วมันจะมีการรูรับชัตเตอร์อยู่ที่มือเราเองแล้วก็กดการถ่าย โหมดนี้ผมก็แนะนำว่าสำหรับสามโหมดนี้ M A S นี่ครับ เป็นโหมดสำหรับมือโปร <laughs> คือพวกนี้เขาจะเก่งในการตั้งค่าใช้ง่ายดีมากครับ ถ้าใช้เป็นภาพจะสวยมาก โหมดต่อไปเลยครับ โหมด P เป็นโหมด P นี้ผมชอบมากเลยครับ เป็นโหมดที่ว่าใช้โปรแกรมอัตโนมัติ เป็นแนะนำให้ใช้สำหรับการถ่ายภาพทั่วไป ในกรณีที่มีเวลาน้อยในการแบบตั้งค่ากล้อง กล้องจะตั้งค่าความไวชัตเตอร์และรูรับแสงเพื่อให้ได้ค่าแสงที่ดีสุด เป็นโหมดรวมทุกอย่างของ A และ S ถ้าผมเข้าใจถูก เป็นอยู่เป็นโหมด P เป็นออโต้ คือสามารถปรับปุ๊บ กดชัตเตอร์เตรียมพร้อมถ่ายได้เลยครับ ตัวนี้ภาพใช้สีสดใสมาก แม้ว่าอยู่ในห้องที่ร่มๆ ก็สามารถทำให้เป็นการภาพสว่าง เป็นการเหมาะสมมาก โหมดนี้ผมว่าผมชอบแนะนำมากเลยครับ ครับ ถ้าไปอยู่ในโหมดกล้องระดับนี้และโหมด P นี้สามารถใช้ใช้ได้ตลอดทั่วไปเลยครับ ตัวนี้จะไม่สามารถใช้ชัตเตอร์ได้ นอกจากเราจะเปิดตรงนี้ชัตเตอร์ขึ้นมาเอง แล้วมันจะถ่ายชัตเตอร์ด้วยเองครับ ถ้าถ่ายปิดนี้ไว้ ตัวนี้ก็จะทำ มันจะไม่สั่งงานให้ชัตเตอร์ทำงาน แต่ก็ถ่ายได้เลยครับ แต่ถ้าต้องการใช้ชัตเตอร์ก็กดเปิดเพื่อให้ตัวนี้สั่งงานชัตเตอร์ด้วย ตัวนี้จะไม่มีการยุ่งเกี่ยวกับการออโต้ชัตเตอร์เลยครับ ถ้าเราเป็นใช้โหมดเป็นพวกออโต้นะครับ โฟกัสเบอร์โอเค สำหรับวันนี้ก็เป็นการแนะนำเป็นโหมดเบื้องต้นของ Nikon D สามพันสี่ร้อย นะครับ ก็ เป็นกล้องที่ผมต้องศึกษาอะไรอีกมากมายเลยจริงว่า มันลึกซึ้งมากในฮะจะเล่นกล้อง ดี เอส แอล อาร์ จริง อันนี้เป็นตัวแรกในเบื้องต้น แล้วว่าอีกข้างหน้า อีกไม่นานข้างหน้าผมก็จะขอจะซื้อเลนส์เพิ่มมาอีกตัว และเข้าไหนได้ของมาใหม่ผมจะมารีวิวเพิ่มครับว่ามันมีอะไรมาใหม่มั่ง และข้างหน้าผมจะมีการแนะนำแต่ละโหมดแต่ละคลิปเลยครับว่าโหมดหนึ่งคลิปนี้ มันสามารถอะไรได้มั่งลึกมั่ง จะแนะนำแต่ละโหมดเลยครับ แต่ผมจะ เอาศึกษาให้เพิ่มเติมให้ชัดเจนมากกว่านี้ เพราะผมเป็นมือใหม่ก็ยังแนะนำอะไรมากไม่มายเขามีคนขอว่ารีวิวโหมดด้วยว่ามีอะไรมั่งอะไรมั่ง ถ้าอธิบายไป คุณเข้าใจบ้างก็ ก็ดีไปครับ แต่ถ้าอธิบายไม่เข้าใจก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วย ก็ขอบคุณสำหรับที่เสียเวลามาดูนะครับ มือใหม่หัดใช้ มือใหม่หัดหัดรีวิวก็ ขอจบแค่นี้ครับผม ขอบคุณมากครับ